การได้กลับไปหาปลาที่แม่น้ำเหมือนสมัยเด็กๆ เป็นเหมือนการย้อนเวลาที่ทำให้เราหวนคิดถึงความสุขที่เรียบง่าย และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในอดีต มันไม่ใช่แค่การทำกิจกรรมธรรมดาๆ แต่เป็นการกลับไปสัมผัสกับช่วงเวลาที่ชีวิตยังไม่ซับซ้อน ไม่มีภาระหน้าที่มากมายให้ต้องกังวล และทุกอย่างดูสดใสเหมือนแสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านใบไม้ในป่า ในวัยเด็กชีวิตของเราดูเหมือนจะง่ายและไร้กังวลมากกว่า เป็นเรามักจะมีความสุขกับสิ่งเล็กน้อยเล็กน้อย ที่อยู่รอบตัว เช่นการได้เล่นกับเพื่อนๆ ในทุ่งนาการวิ่งเล่นไล่จับกันใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือแม้แต่การนั่งคุยกันริมแม่น้ำพร้อมกับเสียงน้ำไหล และลมพัดเบาๆ การหาปลาในแม่น้ำก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสนุก และมีเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวันแค่ได้เห็นปลาแหวกว่ายอยู่ในน้ำ หรือได้ลองใช้เบ็ดตกปลาแบบง่ายๆ ที่ทำจากไม้ไผ่ ก็ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขแล้ว แต่เมื่อเราเติบโตขึ้น ชีวิตก็เริ่มซับซ้อนมากขึ้น เราต้องเผชิญกับภาระหน้าที่มากมาย ทั้งการเรียน การทำงาน และความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความสุขที่เคยหาได้ง่ายๆ ในวัยเด็กกลับกลายเป็นสิ่งที่ห่างไกลออกไปทุกที บางครั้งเราก็ลืมไปแล้วว่าเคยมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แบบนั้นได้อย่างไร การได้กลับไปทำกิจกรรมที่เคยทำในวัยเด็ก เช่นการหาปลาไม่เพียงแต่ช่วยให้เราหวนคิดถึงความทรงจำดีๆ แต่ยังทำให้เราได้สัมผัสกับความสงบและความเรียบง่ายอีกครั้ง แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนสมัยก่อน เพราะสภาพแวดล้อมและชีวิตของเราเปลี่ยนไปมาก แม่น้ำที่เคยใสสะอาดอาจจะไม่เหมือนเดิม ปลาที่เคยมีมากมายอาจจะหายากขึ้น แต่การได้กลับไปทำสิ่งเหล่านั้นก็ยังคงเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก มันทำให้เราได้หยุดคิดว่า ชีวิตที่เรากำลังใช้อยู่ทุกวันนี้ กำลังพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการจริงๆ หรือไม่เพื่อนๆ ที่เคยอยู่ด้วยกันในวัยเด็กและ ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากผ่านเวลามานาน ก็เป็นสิ่งที่มีค่าไม่แพ้กัน เพราะมิตรภาพในวัยเด็กมักจะมีความบริสุทธิ์และจริงใจ ไม่มีเงื่อนไขหรือการคำนวณใดๆ แค่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น แล้วการได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันอีกครั้งก็เหมือน การได้เชื่อมโยงกับอดีตและความทรงจำที่ดีๆ ที่เคยมีร่วมกัน มันทำให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความสัมพันธ์ที่แท้จริงก็ยังคงอยู่เสมอ การได้กลับไปหาปลาในครั้งนี้ ทำให้ฉันตระหนักถึงคุณค่าของความเรียบง่ายและ ธรรมชาติที่เราอาจหลงลืมไปเมื่อเติบโตขึ้นมันสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งความสุขที่แท้จริงก็อยู่ใกล้ตัวเรา แค่เราไม่เคยหยุดเพื่อสังเกตเห็นมันเท่านั้นเอง หวังว่าเรื่องราวของฉันจะช่วยให้เพื่อนๆหวนคิดถึงความสุขเล็กๆน้อยๆในวัยเด็ก และอาจจะลองกลับไปทำกิจกรรมที่เคยทำให้เรามีความสุขในอดีตกันบ้างนะคะ เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความทรงจำดีๆเหล่านั้นก็ยังคงอยู่กับเราเสมอ
Goyathu.
<laughs>